หมู่เจ้าเคยได้ยินบ่ว่าเถ้าแก่แจ้งจับลูกน้องเจ้าของ ในเกาหลีเนี่ยมันมีจริงนะครับ เขาย้านเขามีความผิด เขาก็เลยต้องแจ้งจับลูกน้องเจ้าของ เอาคนวีมาแทน เอาคนวีมาฝึกงานเป็นแล้วก็แจ้งจับลูกน้องเจ้าของแบบนี้ก็มีนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมมีเรื่องราวบางเรื่องมาเล่าสู่พี่น้องฟังเล็กน้อยนะครับเนาะ คือถ้าผู้ใดติดตามข่าวเรื่องประเทศเกาหลีใต้ตอนนี้ก็มันก็จะมีคนที่เขาทำคอนเทนต์แจ้งจับผีน้อยอิหยังต่างๆก็ว่ากันไป ผมบ่ค่อยเว้าดอก เว้าไปก็ส่ำโฆษณาให้เขาซื่อๆนะครับ แต่ก็จะมีนายจ้างบางคนนี่ที่เขาก็กลัวความผิดล่ะ เขาก็กลัวความผิด เขาก็เลยต้องใช้วิธีการแจ้ง ตม. แจ้งจับลูกน้องเจ้าของเอง มันมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ผมคนที่รู้จักกันนั่นล่ะ มาแต่บ้านใหม่สามคนมาวี คนเก่าก็เป็นคนผีทั้งหมดสามคน เขาเจ้าก็เอาคนวีมาสามคน เอาคนวีมาแล้วก็ให้คนผีนี่ฝึกงานให้คนวีแม่นบ่ ฝึกงานได้ 3 เดือน 4 เดือน เป็นการเป็นงานแล้วเด้บาดทีนี้ เป็นงานแล้ว มื้อดีคืนดี ให้ลูกน้องเลิกงานก่อนเวลานะ ปกติสิเลิกงาน 5 โมงแม่นบ่ ธรรมดาจะเลิกงาน 5 โมง อันนี้ 3 โมงครึ่งนี่บอกลูกน้องเลิกงานไป เลิก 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 ว่าซั่น ลูกน้องก็งงเด้ ลูกน้องก็เลิกงานแบบงงๆ เลิกงานไปแล้วก็พากันย่างกลับห้อง มันมีทางย่างกลับห้องไปเกือบกิโล 400-500 เมตรละไป ประมาณนี้ล่ะ ย่างไปนำซอยถนนแคบๆ แม่นบ่ เกาหลี ถนนเขารถหลีกกันบ่ได้ล่ะ เข้าไปนำซอยนำท่งนานี่ พอแต่ลูกน้องเลี้ยวออกจากถนนใหญ่เลี้ยวเข้าซอยซั่น รถตู้มาจอดเลย มาก็ตรวจบัตรกันเรียบร้อย สามคนมีเวิร์กเพอร์มิท กะบ่มีปัญหา สามคนเป็นคนผีเรียบร้อย เขาเอาขึ้นรถเลย เนี่ย มันแปลกบ่เนี่ย เขาเจ้าว่า เออ มันก็แปลกนะ ปกติงานหลายๆ เถ้าแก่ก็ให้เฮ็ดโอ คันมันบ่มีโอเลยก็คือต้องเลิกงาน 5 โมง 5 โมงครึ่ง แต่ว่าอันนี้ 3 โมงครึ่งให้ลูกน้องเลิกงาน ลูกน้องก็เลิกงานแบบงงๆ จั่งซี้นะ เถ้าแก่ก็บ่ได้ตื่นเต้นอิหยังได้ ฟังเสียงเว้าคนที่เขาอยู่น่ะ มื้อรุ่นมาก็มีแต่เถ้าแก่มีแต่บอกว่าให้เก็บกระโปงกระเป๋า เก็บเสื้อผ้า เก็บเอาของ สิเอาไปส่งเขาว่าซั่น นี่ เอาหมู่เจ้าคิดวิเคราะห์เบิ่งดูว่ามันเป็นจั่งใดครับหมู่เจ้าว่า ก็แสดงว่าเถ้าแก่วางงานลูกน้องนะครับ เพราะว่าเขาก็ย้านเขามีความผิด คือตอนนี้เนี่ยอยากสิบอกนะครับว่ามันแบบ เขาก็เข้มงวดคักนะ จับกันคักจับกันแน่ ร้านค้าร้านขายเป็นร้านไทยคือกันร้านไทยนี่ ผมก็ไปเจอหลายคนนะที่เขาเจ้าทำเกี่ยวกับร้านไทยนี่ บางคนก็ไปเจออยู่ที่สถานทูตนะ เขาเจ้าก็ว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้นะคนไทยเฮาถูกจับหลายอ้ายเอ้ยว่าซั่น ถูกจับหลายค้าขายก็ขายยากคนก็บ่มาร้านมาหยังเขาก็สั่งซื้อเอาเดี๋ยวนี้ เขาสั่งซื้อนำเน็ตนำหยังเอา แล้วก็คนบ่กล้าเข้าร้านเข้าหยังเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไปจอบเอาเบิดนำร้านค้าร้านหยังนำมาดไทยมาดหยังมันพากันไป จอบเอาเลยมันไปหา เบิ่งลาดลาวแล้วมันก็พากันมาเลยว่าซั่นว่า เนี่ยไปเจอกันพอลางคนก็ไปเจอกันอยู่สถานีรถไฟเขาเจ้าก็เว้าสู่ฟังโอ้เดี๋ยวนี้ลำบากคัก แม่ค้าแม่ขายก็เลิกกันไปหลายแล้วดิในเกาหลีนี่ นะเพราะว่ามันบ่มีลูกค้าลูกค้าส่วนใหญ่เลยล่ะร้อยละ70ผมว่าร้อยละ60-70% คนบ่มีวีซ่านี่ล่ะ ที่เป็น ลูกค้าหลักๆเลยของ ร้านไทยร้านหยังต่างๆร้านต่างชาตินานาชาติเวอร์ฟู้ดหมดนี่นะ จะเป็นแรงงานเรานี่บัดที่นี่ถูกจับกันคักบัดที่นี่ นะเขาตั้งเป้าไว้ว่าสิจับให้ได้เท่าไหร่ 300,000 หรือ 400,000 คนล่ะตอนนี้ก็ได้แล้วแสนกว่าแล้ว ปีเดียวนะบ่มันธรรมดานะครับนะ เขาเจ้าก็จะเร่งเอาคนวีเข้ามาล่ะฟังเสียงเว้าเขาเจ้าจะเอาคนวีซ่าเข้ามา เอาก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ อันนี้เขาก็เข้าใจเขาอยู่รัฐบาลบ้านเขา แล้วก็เพิ่นก็เป็นการให้การร่วมมือกับภาคประชาชนเอ้ยหลายๆหน่วยงานเขาเจ้าก็ให้ความร่วมมือกัน ผมอยากให้บ้านเฮาเป็นจังซี่คือกันล่ะบ้านเฮาก็บ่แม่นน้อยนะ บ้านเฮานี่หลายจนคนในพื้นที่เขาย้านนะบ้านเฮาน่ะสิว่าจังได๋ซั่น แต่เกาหลีนี่เอะอะแน่นี่เสียงดังแน่เขาเมียนโลดเด้เขาบ่ได้ลำไรเด้บ้านนี่ ให้เรามาระวังเอาผู้ใดอยากอยู่โดนๆก็ได้อันนี้ผมก็บ่ได้มาแนะนำหรือว่ามาชี้แนะอิหยังผู้ใดนะแต่เว้าสู่ฟัง เรื่องราวมันเป็นแบบนี้เฒ่าแก่อิงซุมื้อนี้เขาก็ย้านพ่อเขาเขาย้านเขามีความผิด เขาก็เลยต้องเฮ็ดวิธีนี้ นะครับหลายคนเนี่ยแล้วก็บางที่เนี่ยทีมงานอาราไบนี่ บ่พอใจกันนี่แจ้งจับกันก็มีแจ้งจับอีกทีมนึงก็มี มันหลายอย่าง ฉันบ่ได้คนพวกคุณก็บ่ต้องได้จังซี่ มันแย่งคนงานกัน นะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มจากอยู่ยากแน่จักหน่อยอันนี้เว้าสู่ฟังซื่อๆนะครับบ่แม่นจมนะอันนี้คือเป็น เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในประเทศเกาหลีใต้ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปนะครับพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันนะครับเด้อ นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเอามาฝากพี่น้องบ้านเฮา ผู้ใดคิดที่สิมาแบบผีน้อยนี่ทักมาถามผมมื้อนี้ก็ทักมาถามว่าสิไปกับทัวร์แล้วสิโดดทัวร์มันสิผ่านบ่ ผมให้คำตอบบ่ได้ดอกมันอยู่ที่ดวงไผดวงมัน เสียเงินกันเกินครึ่งแสน จักสิผ่านบ่ผ่านอันนี้ก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันคือเก่ามาแล้วสิมาเจอหม้องดีบ่สิมาเฮ็ดงานโรงงานนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป ผมก็ให้คำตอบไผบ่ได้ดอก เพราะว่าผมนี่บ่ได้มาแบบนั้น ผมก็ยังแนะนำให้คนสอบมาคือเก่า 100% ที่ทักถามผมผมบอกให้สอบมาทั้งเบิดคนที่อายุหลาย ผมก็ว่าผมก็ซอยหยังบ่ได้ ผมบ่ได้แค่นี้อีก นะครับ เพราะนั้นแล้วผู้ใดฟังสนอง วรรณษาแล้วนี่ จะอาจจะผิดหวังว่า โอ้ย คนเขาอายุหลายก็แทนที่สิแนะนำเขาดีๆ เอ้า ผมก็แนะนำดีปานใด ผมก็ว่าสอบมา มันสอบมาบ่ได้แล้ว ผมก็บ่จักคำสิแนะนำแล้ว ผมก็บอกได้ส่ำนี้แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้หลายคนเขาก็เซฟ เฒ่าแก่เขาก็เซฟคือกัน บางคนเขาก็จะเคลียร์คนผีออก เอาคนวีเข้ามาแทนจั่งซี้นะ มันเป็นจั่งซี้นะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่ได้ก็เฒ่าแก่ยังเลี้ยงดู ยังดูแลเฮาอยู่ก็อยู่ไปเนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ว่ากันไป มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ถ้าว่าเป็นประโยชน์แชร์ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาหาออกกำลังกาย ย่างมาประมาณ 2 กิโลแล้ว เนี่ยมันมีหม่องเล่นออกกำลังกายอยู่นี่พี่น้อง